มาถึงศิลปินที่ประสบความสำเร็จอีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงก็คือหนุ่มกันกันนภัทรหรือว่ากันเดอะสตาร์นั่นเองนะครับถูกต้องตอนนี้นะเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างบ้านด้วยตัวเองแล้วนะครับนี่คือความตั้งใจที่เขาตั้งใจไว้เลยว่าจะทำบ้านเนี่ยให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับวันก่อนเนี่ยได้ฤกษ์ดีเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับรวมถึงแฟนคลับไปร่วมงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่โอ้ไปกันอย่างคึกคักเลยดูสิบ้านสวยไหมคุณ
น้องกัน อืม อื
โอ้โหเก่งเขาโตเร็วนะน้องน้อง
ม
ถูกนะงานเยอะ
กันเนี่ยแป๊บแป๊บมีบ้านแล้วอ่ะ
น่าจะเก็บเก่งด้วย
จริง เก็บเก่งถูกต้องน้องหมอพูดพูดถูกงานนี้นอกจากจะมีครอบครัวคุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพในงานเนี่ยก็ยังมีเพื่อนๆเดอะสตาร์นะครับมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยนะครับเดี๋ยวดูสิว่ามีเพื่อนๆคนไหนมาบ้างมีน้องแก้มมานะครับมีน้องเซนนี่น้องเซนเดอะสตาร์นะฮะ
อืม
ส่วนไฮไลท์ของบ้านนี้เนี่ยนะฮะก็คือมีห้องสตูดิโอด้วย
อ
คือสืร้างไว้แบบอลังการมากเลยนะเธอนะ
ม แล้วชอบร้องเพลงอะเนาะอืม
เพื่อเป็นที่ซ้อมถูกต้องเป็นซ้อมดนตรีนะครับรวมถึงสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับแฟนๆได้ติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ
อืม
ห้องนี้เนี่ยนะฮะบอกว่าจะให้ครอบครัวเดอะสตาร์มาซ้อมดนตรีได้ฟรีๆเลย
โอ้ดีมากนี่
โอ้ยน่าร
โอ
ไง
ัก
้ดูสิ
โอ้เป็นคนน่ารักจังเลยอะเอาดูดูดู
นี่เป็นรูปเปียโนด้วยเห็นไหม
เปียโน
เปียโนเปียโนเก็บค่าไฟเท่าไหร่รู้ไหมถ้าเพื่อนๆเดอะสตาร์มา
ไม่เก็บ
เก็บไหม
เก็บค่าไฟเบาๆสองร้อยบาทโอ้โห
เอาเหรอ อ๋อสองร้อยบาท
โอ
ไปที่อื่นนี่เขาคิดค่าเช่า
้ เจ็ดสิบนะเจ็ดสิบ <laughs> ถูกกว่า
น่าจะแพงกว่านี้
ไม่ใช่
อืมทูโอ้นี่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 ไม่ใช่เพื่อน
นี่ เออโอ้
อะไรอ่ะแฟนคลับ
บ้านในซอยนะจ๊ะ แฟนคลับของเขาเราไปถึงความ
แฟนคลับ
ถามความรู้สึกหน่อยนะครับว่าบ้านหลังเนี้ยได้ทราบมาว่าสูงถึงแปดหลักไม่ใช่เจ็ดหลักนะครับแปดหลักรวมถึงสาวคนสนิทอย่างน้องทิสาวริธิสาวริธิสาเนี่ยช่วยออกแบบอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ได้ของขวัญขึ้นบ้านใหม่จากน้องทิสาหรือยังไปฟังครับ
ครับผมวันนี้ก็ดีใจมากครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ได้มีโอกาสมาทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับบ้านหลังแรกของตัวเองที่สร้างมากับน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเลยครับผมคุณพ่อคุณแม่ดีใจครับปลื้มปริ่มตั้งแต่ตั้งแต่บ้านเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า ดีใจดีใจที่ที่ลูกชายแบบว่าทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้ในวันนี้แล้วก็แล้วก็เขาก็รู้สึกแบบอยากมานอนด้วยทุกวันเลยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราก็รู้สึกว่าดีใจที่ที่คุณพ่อคุณแม่อยากมาอยู่ด้วยกันที่ที่นี่เรื่องการออกแบบเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณอาของผมเนี่ยคุณอาที่ที่สนิทกับผมที่ดูแลผมมาตั้งแต่เป็นเดอะสตาร์เนี่ยก็คือก็คือเป็นคนช่วยออกแบบส่วนใหญ่ทั้งเกือบทั้งหมดเลยแต่ว่าเราโชคดีที่ว่าคือมีเพื่อนบ้านครับเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาเขาเป็น interior แล้วก็เป็นสถาปนิกด้วยในตัวก็เลยรู้สึกว่า อยากให้เขาช่วยออกแบบให้ก็เลยพี่ๆสองคนนี้ก็เลยช่วยออกแบบในเรื่องของตกแต่งภายในแล้วก็ส่วนของห้องอัดที่เราทำเพิ่มเติมด้วยครับหลังนี้ครับก็ใกล้ๆแปดหลักครับเกือบๆเลยฮะประมาณประมาณแปดหลักได้ครับจริงๆแล้วตั้งใจว่าจะใช้เองครับเพราะว่าเราเราอยากทำเพลงกับเพื่อนๆแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าผมผมชอบชอบทำเพลงอยู่แล้วชอบทำเรื่องด้านด้านของการทำดนตรีทำ sound อยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าอนาคตมีเพื่อนๆอยากมาลองเล่นด้วยกันหรือว่ามาใช้ห้องอัดมายืมห้องซ้อมก็ยินดีครับผมยินดีได้ครับโอ้ดีใจมากครับวันนี้แฟนคลับมาร่วมทำบุญบ้านด้วยประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย คนนะฮะก็รู้สึกดีใจที่ที่มีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ครับขอบคุณแฟนๆมากๆด้วยครับที่สาไม่ได้ให้คำปรึกษาเรื่องแต่งบ้านครับที่สามาก๊อปปี้มากกว่า นะครับก็เมื่อวานนี้แอบถ่ายรูปบ้านของเราไปให้เขาดูไปโม้เขาอวดเขาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยชอบจังเลยชอบแบบบ้านจังเลยก็แบบว่าเผื่อเผื่อก๊อปปี้บ้านของเขาบ้างคือเขาก็มีแนวโน้มจะกำลังจะแอบซื้อบ้านอยู่เหมือนกันนะครับผมยังหรอกครับเรื่องของเรื่องของอนาคตอันนั้นยังยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นเรื่องจากของการจะมาอยู่ด้วยกันหรือว่าหรือว่าเป็น เรื่องของแบบการใช้ชีวิตด้วยกันยังไม่คิดถึงขนาดนั้นครับก็ยังเป็นเป็นฐานะเพื่อนเหมือนเดิมครับผมเขาให้อะไรมาผมก็เอาหมดแล้ว
อ๋อน้องทิสาก็ช่วยออกแบบนะ
ไปแล้วก๊อปด้วย
ไม่ได้ช่วยมาก๊อปมาก๊อป
ถ่ายรูปไปก๊อปไปทำบ้านตัวเอง
เอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้นะฮะ
ก็แสดงว่าเขาชอบอะไรเหมือนกันนะส
อ้าว
ิ
นั่นแหละ
แน่นอนยังไม่หมดนะเขาบอกว่ายังมีเสียงจากแฟนคลับของน้องกันกันด้วยนะครับเพราะว่าแฟนคลับนี่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ให้น้องกันมีวันนี้ว่าได้เลยนะครับไปฟังกันว่าแฟนคลับเขาฝากอะไรถึงกันนะครับ
ก็มาแสดงความยินดีกับน้องกันนะคะ เพราะว่าก็มี รู้สึกภูมิใจกับเขาอะนะคะ ที่เขาประสบความสำเร็จเรื่องการงานด้วย แล้วก็สามารถที่จะซื้อบ้านให้กับตัวเองด้วย ของขวัญน่าจะเป็นรวมๆกันนะคะ ของขวัญไม่สำคัญเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเราจะติดตามกันนภัทรไปตลอด รักน้องกันแค่ไหนคะ รักมากค่ะ <laughs> ทุกคนรักน้องกันมากและจะสนับสนุนน้องกันตลอดไปนะคะ
รู้สึกปลื้มใจแล้วก็ภูมิใจแทนน้องกันเพราะว่าอายุแค่ ยี่สิบสี่ เองอะครับ แต่ว่ามีบ้านเป็นของตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่แล้วรวย
รู้สึกแรกของพวกเราคือรู้สึกภูมิใจในตัวศิลปินคนนี้ค่ะ เราอยู่กับเขามาตั้งแต่ก้าวแรกที่เขายังเป็นดินก้อนหนึ่งจากสุพรรณบุรี เป็นเพชรเม็ดงามที่สุพรรณมี แล้วยังไม่มีใครได้เห็น แต่พวกเราเป็นแฟนคลับที่เห็น น้ำงามของดินก้อนนี้ จนวันนี้เขากลายเป็นดาวที่สวยที่สุดในวงการเดอะสตาร์คนหนึ่งเลย พวกเราทุกคนไม่ห่วงนะคะ น้องกันเป็นเด็กฉลาด เป็นเด็กมีแนวความคิดที่ดี ไม่งั้นวันนี้เขาคงไม่มีจุดยืนที่ดีที่สุดในวงการเดอะสตาร์งานน้องเยอะ อยากให้น้องกันรักษาสุขภาพนะคะ พวกเราทุกคนแม้จะไม่ได้ยืนเคียงข้างจับมือเป็นกำลังใจให้ทุกวินาที แต่น้องกันอยู่ในใจของพวกเราทุกวินาทีจริง ๆ ค่ะ อยากให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ น้องกัน เป็นบ้านที่รวบรวมความสุข วันไหนที่น้องกันเหนื่อยจากงานกลับเข้าบ้านหลังนี้ น้องกันจะมีแต่ความสุขตลอดไปแน่นอนค่ะ
ก็ขอบคุณโฆษกแฟนคลับของกันด้วย
ไม่ใช่โฆษก
ไม่ใช่
เขาเป็นแฟนคลับ
เขาเป็นแฟนคลับแต่เขาพูด
อุยพูดจาดีอะ
ไม่ใช่โฆษก
เก่ง
พูดจาดีเนอะ
ใช
เอ่อ
เขารักของเขานั้นเข้าใจ
จริง
เอออ่ะ
ไหม
ต้องรักสิเพราะน้องกันทำตัวให้หน้าที่จะรักด้วย
อยู่ที่ความรักอืม
นี่ไง
อืม
พวกเรายังไม่มีใครมาตามมาถึงนี้เลยนะ
อืม
เขา
จนถึงทุกวันนี้
ก็เป็นมีคนนิสัยอย่างนี้ไง
ชอบคำว่าบอกว่า
อะไรมอ
อ๋ออ่ะก็เป็นคนน่ารักไง
อ่ะ
เราอย่าไปขยี้ว่าเขาเป็นคนนิสัยยังไงแต่ชอบที่เขาพูดว่าไงรู้ไหมบอกว่าชอบที่อยู่ในจุดที่ดีที่สุดของวงการเดอะส
อ๋อ
อืม
ตาร์
เข้าใจไหม
อ่า
เดอะสตาร์นี่เป็นวงการเลยทีเดียว
เอาจริงเขามีหลายรุ่นไงสิบปีแล้วไง
เป็นองค์กรใหญ่ๆเลยอ่ะอืม
แล้วเธอจุดที่เธอยืนเป็นไงบ้าง
ไม่มีที่จะยืนแล้ว หลังชิดผนังฝาแล้วไม่มีที่จะไปแล้วพูดจริง
เธอ อย่างนี้เหรออย่างนี้อย่าอย่ามาเอาที่ของฉันไปฉันหมดที่แล้วเหรอ
ใครอย่ามาแย่งอย่ามาแย่งอีเวนต์ฉันอย่า
ไม่จริงๆป้าอาจจะมีคนชื่นชมเยอะแต่เขาไม่กล้าเข้ามาหาหรือเปล่า
ไม่ต้องมาพลิก
เออ
กลัวจะฉกเอา
พลิกคดีเลย
พลิกลิ้นพลิกลิ้น
นี่จะตีให้หน้าแตกเลยนะ
โอ้โห จบก็พอ
ทุกคนเห็นเองนะ
เออ
จบแล้วละ
ทุกคนเห็นเอง
ยังไงน้องมอมีอะไรมาฝากอีกครับ
น้องมอมอแค่จะบอกว่าเวลาพูดถึงน้องกันเนี่ยนะคะ ก็จะมีแบบแฟนคลับ แล้วก็มีครอบครัวมีคนที่รักกันมาร่วมแสดงความยินดีกับกันเยอะมาก
ครับ
ซึ่งเราเห็นตะกี้เราเห็นภาพน้องน้องทีไปแล้วเนี่ยเราอยากจะฟังคำของน้องทีบ้างว่าเออ
อืม ไปสัมภาษณ์ที
เอ่อ
กันเขาซื้อแบบบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ น้องทีรู้สึกยังไงช่วยอะไรกับเขาบ้าง และจะซื้อของขวัญอะไรให้กัน
อืม
ไปฟังน้องทีกันค่ะ
ครับ
ก็ขึ้นบ้านใหม่ก็เอ่อ อวยพรหรือเปล่า <laughs> จริงๆก็ยังไม่ได้อวยพร แต่ว่าก็แบบว่ามีถามเรื่อยๆว่าแบบเอ้ยบ้านเป็นไงบ้างถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เหมือนกับว่า ทยอยตกแต่งไปเรื่อยๆในสิ่งที่เขาแบบ ต้องการอะไรเงี้ยปรึกษาอะไรหรือเปล่าอันอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ปรึกษาว่าจะตกแต่งหรือว่าจะอะไรยังไงเพราะว่าเอ่อตัวเขาเนี่ยก็มีแบบหรือว่าสิ่งที่เขาอยากเอ่ออยากได้ คือเขาก็คุยกับพวกสถาปนิกกับ interior ของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยยังไม่รู้เลยค่ะก็เดี๋ยวอาจจะถามอีกทีนึงว่าอยากได้หรืออะไรหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ก็เท่าที่รู้มาก็เหมือน เขาจะมีทำสตูทำอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะก็คง อาจจะต้อง ขอดูอีกทีนึงว่าแบบเออจะมีอะไรน่าสนใจหรือว่ามีอะไรที่แบบเราจะซื้อไปช่วยเติมได้หรือเปล่า
อยากมีบุคลิกแบบน้องทีอ่ะ
เรียบร้อยเหรอ
มันแบบพูดน้อยๆเรียบร้อยแล้วก็แบบอืมค่ะก็
ไม่ใช่เขาถึงได้เป็นนางเอกไ
เออ
เขาดูแล้วอ้าวนี่นี่ยังไงเนี่ย
ง
แต่เมื่อกี้สัมภาษณ์น้อง
เป็นคนมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ไปอาเคลียร์สิอาเป็นผู้ใหญ่ตรงกลางเนี่ย
นี่กำลังจะเคลียร์อยู่ว่าเราสัมภาษณ์น้องทีน้องทีก็พูดจาดีน่ารักนะแต่ว่าถ้าตัดมาเธอเป็นแฟนกันและสัมภาษณ์เธออ่า
เออ เออ อ้นเป็นแฟนกัน
อ่า
เออการ
หมายถึงตัวอ้นเลยเหรอ
เออเธอเลยเธอเลยนิสัยแบบเธอเลยเธอนี่การเขาซื้อบ้านรู้สึกไงบ้าง
อิจฉามากเลยนะกันไม่น่ามีบ้านอ่ะคือมันลึกๆเนี่ยหัวใจมันเต้นแรงอ่ะคือเราเราพยายามที่จะแข่งกับเขาอ่ะแล้วเขาได้ก่อนพี่คิดดูกันแล้วกัน
เออ เดี๋ยวก่อนเราก็เป็นแฟนเรานะ
เขาเป็นนี่ไงแต่อิจฉาไง
แบบประเด็นจ๋า
คือในใจ
อิจฉาเอออิจฉาแฟนตัวเอง
นี่ไงโชคดีมากเลย
แล้วอิจฉาไหมที่ลุงเอมีผมเยอะมากเลยอ่ะ
เออ
มอไปโฆษณาเลยค่ะไม่ต้องเกี่ยวกันเลยค่ะ
เขาเป็นคนสนิทเขาไม่ใช่แฟนด้วย
เข้าใจไหมเรียกให้ถูก
เออเรียกว่าไงรู้สึกยังไงบ้างที่เป็นคนสนิทของกัน
เพื่อนสนิท เป็นแฟนไม่ได้เป็นคนสนิทพูดกี่ทีแล้วฮะ
คุณคุณ คุณถ้าเป็นน้องที่เขาจะไม่พูดอย่างนี้ไงแต่ถ้าอ้นเขาพูดอย่างนี้ไงเป่าประกาศไปทั่ว
อ๋อน้องทีเขาไม่พูดเขาเรียบร้อยไง ใช่ไง แต่ถ้าน้องทีเขาก็จะแบบอ๋อพี่ไม่ใช่เป็นพี่เป็นน้องกันค่ะใจเย็นๆนะคะพี่
เออเออถ้าถามอ้นเป็นอะไรกับการ
เป็นแฟนไปทุกไปบ้านทุกวันพูดเลยแล้วก็พยายามที่จะเก็บเสื้อผ้ามาอยู่บ้านเขา บอกเลยว่ามีตู้หนึ่งสำหรับเสื้อผ้าหนู
เออพยายามเอาตู้ของเสื้อผ้าของกันออกแล้วก็
ใช่ แล้วก็มีที่ใส่กางเกงในเล็กๆต้องเอาไม่ต้อง
เราไม่ต้องบอกเราเป็นผู้หญิงเราไม่ต้องพูดถึง
พยายามอธิบายไงไม่ได้หรอ
ไม่ต้องไม่ต้องโชคดีมากเลยที่แต่งงานไปเรียบร้อยแล้วในวงการไม่มีที่จะให้เธอยืนแล้วจริงๆไม่มีแล้วอ่ะ
หลังชนฝา